เนี่ยมีหลายพันปีวัสสาครับหลายพันปีวัสสานะครับแต่เมื่อมีมาตุคามเข้ามาบวชก็จะเหลือ ห้าพัน ปีพระวัสสา แล้วทิ้งข้อความไว้แค่นี้ก็ไม่มีข้อความต่อต่อจากนี้อีก นะฮะ มันก็เลยเอาจาก ห้าพัน ปีตรงนี้แหละครับมาเป็นเครื่องอยู่ของพุทธศาสนาว่านี่ไงท่านมิลินก็ได้กล่าวโดยพระพุทธเจ้าพระองค์ได้กล่าวกล่าวว่าเนี่ย ศาสนาของพระองค์เนี่ยประกาศไว้มีหลายพันปีพระวัสสาแต่เมื่อมีมาตุคามเข้ามาบวชก็จะเหลือ ห้าพัน ปีพระวัสสา มันก็ไปพร้อมกับตอนที่พระอานนท์ได้ทรงตรัสถามพระพุทธเจ้านะพระพุทธองค์เจ้านะครับว่าทำไมถึงไม่ให้มาตุคามเข้ามาบวชพระองค์ได้ทรงตรัสว่า สัจธรรมที่พระองค์ประกาศนี้เนี่ยมี หนึ่งพัน ปีแต่เมื่อมีมาตุคามเข้ามาบวชก็เหลือ ห้าร้อยปีนะครับ สองข้อความนี้ในมิลินปัญหาและในข้อความพระสูตรของพระไตรปิฎกที่พระนางสุชาประชาบดีครับโคเตมีเข้ามาบวชตรงนี้แหละครับท่าน เกจิอาจารย์ของไทยเราไปแปลเข้า ก็เลยคิดว่าเนี่ยพุทธศาสนามี ห้าพัน ปี เข้าใจไหมครับมี ห้าพัน ปีมันมีอยู่สองเคสนะครับ มีอยู่สองเคส เคสแรกเนี่ยประกาศ หนึ่งพัน ปีเหลือห้าร้อยปีนะครับ นะฮะเหลือห้าร้อยปีแล้วเอาตรงนี้มามามาเขาเรียกว่ามาใส่ตรรกะตัวเองลงไปว่านี่ไงเหลือห้าร้อยปีเหตุเพราะมีมาตุคามเข้ามาบวชมีผู้หญิงเข้ามาบวช เมื่อมีผู้หญิงเข้ามาบวช นะครับทำให้อายุศาสนาลดลงไปเหลือห้าร้อยปีนะครับแต่ว่าในมิลินปัญหาลดลงไปเหลือ ห้าพัน ปีงั้นกูเอา ห้าพัน ปีทำไมไม่เอาห้าร้อยปีทำไมถึงเอา ห้าพัน ปีก็เพราะว่าอย่างนี้ เพราะว่า ตอนนี้มัน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ครับมันเกินพันปีที่ประกาศและพวกโลกสวยในธรรมวินัยเนี่ยมันจะยึดว่าพระพุทธเจ้าตรัสต้องไม่มีสองนะครับการไม่มีสองเนี่ยมันจะแย้งกฎอะไรครับอนิจจังถูกต้องไหมครับพูดด้วยตรรกะตัวเองการตรัสหนึ่งไม่มีสองมันหนึ่งไม่มีสองเพราะการไหนการนั้นการนั้นมันไปแย้งกฎอิทัปตาแย้งกฎไตรลักษณ์แย้งกฎ ปฏิจจสมุปบาทแย้งหมดเลยในในการที่กล่าวคำออกมานะครับคนเรานี่เอาก้อนก้อนใหญ่ๆแล้วมาใส่ตูมให้มันแกะเองไม่อธิบายเหตุอธิบายผลก็ทำให้เราเข้าใจผิดเรื่องพวกพระพุทธศาสนานะฮะเพราะฉะนั้นจะต้องมีบุรุษหนึ่งที่สามารถเข้าใจตรงนี้หรืออธิบายตรงนี้ออกมาให้เราลูบคลำได้แต่เราต้องฟังด้วยจิตที่เป็นสติสัมปชัญญะไม่ใช่ฟังด้วยอคติเพราะเหตุความไม่ชอบถ้าไม่ชอบมันก็ไม่ฟังมันก็ย้อนแย้งเอาสัญญาตัวเองอัตตาตัวเองอุปทานตัวเองเป็นที่ตั้งของตัวเองเนี่ยคนมันเป็นอย่างนี้แต่นี่ข้าก็เข้าใจนะครับคราวนี้เนี่ย เอ่อเพราะสองส่วนนี้แหละอัฏฐาจารย์มันคิดว่าเนี่ยมันผ่านมาจะ สามพัน ปีแล้ว สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วและพระองค์บอกเหลือห้า ห้าร้อยปีไม่ได้หรือประกาศพันปีไม่ได้หรอกงั้นมันเป็นผิดนะครับท่านก็เลยให้ออกอุบายว่า ที่ท่านบอกว่า สัจธรรมที่เรามาประกาศเนี่ยนะครับ ประกาศเนี่ยมีอายุ หนึ่งพัน ปีจะเหลือห้าร้อยปีเพราะมาตุคามเข้ามาบวชนะครับหมายความว่า หนึ่งพัน ปีนั้นน่ะในสมัยที่พระพุทธเจ้าได้ทรงปรินิพพานแล้วระยะ หนึ่งพัน ปีแรกจะเต็มไปด้วยพระอรหันต์ปฏิสัมภิทายานนะครับ พอพันปีที่สองนะครับ ท่านทรงหมายถึงพระอรหันต์ปฏิสัมภิทายานจะไม่มีแล้วจะเป็นพระอรหันต์ เขาเรียกว่าพระอรหันต์ สุขวิปัสสโก นะครับมีแต่พระอรหันต์สุขวิปัสสโก นะฮะ พอพันปีที่สามนะครับ คือเนี่ยช่วงเนี้ยพระอรหันต์สุขปัสสโกก็ไม่มีจะมีเหลือพระอนาคามีส่วนพันปีที่สี่อนาคามีก็ไม่มีจะเหลือพระสกิทาคามีพอพันพอพันปีที่ห้าพระสกิทาคามีไม่มีก็จะเหลือพระโสดาบันนะครับพอสิ้นพันปีที่ห้าก็ไม่มีแล้วปฏิเวทนี่คือการสิ้นปฏิเวทคือผู้ที่เข้าถึงแห่งธรรมเป็นเรียกบุคคลในพุทธศาสนามีแค่นี้พอพันปีที่หกก็ไม่มีไม่เหลือแล้วพันปีที่หกก็เหลือแค่ โคตรภูสงฆ์หรือสงฆ์อย่างนั้นแล้วก็ศาสนาก็หายไปนี่คือเป็นการตีความ ห้าพัน ปีของอัฏฐาจารย์และเพิ่งมาตีความตอนไหนท่านมาตีความตอน สองพันห้าร้อย ปีเนี่ยครับ เพราะว่ามันมันมาตีความเพราะเอาข้ออ้างตรงนี้มานี่ไง พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ในพระสูตรว่าสัจธรรมของเราเนี่ยนะมีอายุ หนึ่งพัน ปีแต่เหลือห้าร้อยปีเพราะมีมาตุคามเข้ามาบวชเอาสั้นๆแล้วมาตีความให้เราลูกหลานเนี่ยเข้าใจว่าพุทธศาสนามีห้าร้อยปีไอ้ที่ข้าพูดฟังถึงห้าร้อยปีเพราะมันเชื่อมโยงมาเรื่องของภิกษุณีคราวนี้นะฮะเอ้ไม่ใช่ห้าร้อยปี ห้าพัน ปีนะครับเขาข้าถึงบอกว่าประโยคบาลีอย่างนี้เพราะเราไม่ได้ไปเรียนรู้เราไม่เข้าใจ